บัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ ดอกเบี้ยสูงถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ หรือธนาคารธกสเงินฝากประจำสะสมทรัพย์นะครับ เป็นเงินฝากประจำนะครับ ระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท และสูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และต้องฝากจำนวนเงินเท่ากันกับที่เปิดบัญชีเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่ง ครั้งเป็นระยะเวลา สอง ปี หรือฝากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้งนั่นเองนะครับ ยอดเงินฝากจำนวนเงินเท่ากับที่เปิดบัญชี ฝากต่อเนื่องเป็นรายเดือนจำนวน ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ ครั้งละเท่าเท่ากัน อัตราดอกเบี้ยนะครับ ฝากครบตามเงื่อนไขธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนตามที่ประกาศไว้ณวันที่เปิดบัญชีบวกร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือตามเงื่อนไขที่ธนาคารประกาศโดยจะได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและโอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเข้าบัญชีคู่โอนของผู้ฝากนะครับ โดยบัญชีที่เป็นคู่โอนจะต้องเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เท่านั้น และปิดบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์นั้น ตารางอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนตามที่ธนาคารประกาศไว้ณวันที่เปิดบัญชี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อฝากครบ ยี่สิบสี่ ครั้งตามเงื่อนไขนะครับ อันนี้อ้างอิงตั้งแต่ปี หกสาม นะ ระยะเวลาการจ่ายอัตราดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนด ยี่สิบสี่ ปี ปิดบัญชีเงินฝากก่อน สาม เดือนนับจากวันที่ปิดเปิดบัญชีเงินฝาก ธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยเงินฝาก ฝากตั้งแต่ สาม เดือนต่อแต่ปิดบัญชีก่อนครบกำหนด ยี่สิบสี่ เดือน ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ ณ วันที่ปิดเปิดบัญชีเงินฝาก และไม่ได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก เงื่อนไขหลักรับฝากเงินจากลูกค้าบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับ ยกเว้นห้างหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคล และบุคคลที่มีถิ่นฐานอยู่นอกประเทศ ลูกค้าหนึ่งรายมีสิทธิ์เปิดบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ได้เพียงหนึ่งบัญชีเท่านั้น ห้ามถอนยอดเงินต้นบางส่วนนะครับ หรือทั้งหมดตลอดระยะเวลาการฝาก หากถอนถือเป็นการปิดบัญชี ลูกค้าต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เป็นบัญชีคู่โอน เพื่อใช้ใน เป็นบัญชีรับโอนเงินดอกต้นและดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนด หรือใช้เป็นบัญชีคู่โอนกรณีลูกค้าสมัครหักบัตรหักบัญชีเงินฝาก Direct Debit นะครับ เพื่อหักเงินจากบัญชีออมทรัพย์โอนเข้าบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ เป็นประจำทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ทั้งนี้บัญชีคู่โอนจะต้องใช้สำหรับหักบัญชีเงินฝาก Direct Debit และบัญชีรับโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อครบเมื่อฝากครบกำหนดต้องเป็นบัญชีเดียวกันเท่านั้น กรณีลูกค้าสมัครหักบัตรหักบัญชีเงินฝาก Direct Debit ธนาคารจะหักจากบัญชีคู่โอนเดือนละหนึ่งครั้ง โดยจะต้องหักบัญชีไม่เกิน ยี่สิบสี่ ครั้ง ผู้ฝากต้องมียอดเงินคงเหลือในบัญชีคู่โอนให้เพียงพอกับจำนวนเงินฝากรายเดือนที่ต้องนำฝากเข้าในบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ หากมีจำนวนเงินฝากไม่เพียงพอ ให้นำเงินเข้าบัญชีคู่โอนให้เพียงพอกับจำนวนเงินฝากรายเดือนภายในวันที่ ห้า ของทุกเดือน โดยธนาคารจะหักเงินจากบัญชีคู่โอนตามยอดเงินฝากรายเดือนเข้าบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ ภายในวันที่ หก ของเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง กรณีเงินในบัญชีคู่โอนไม่ครบตามจำนวนเงินฝากรายเดือน ธนาคารจะไม่หักเงินฝากคู่โอน ผู้ฝากต้องนำเงินฝากนะครับมาเข้าบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารตามปกติหรือช่องทางที่ธนาคารได้กำหนดไป กรณีผู้ฝากปิดบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ก่อนครบกำหนดระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ หรือ สอง ปีเนี่ย ให้ยกเลิกการหักบัญชีเงินฝากคู่โอน เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์นับตั้งแต่วันที่ปิดบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์เป็นต้น ผ่อนผันให้ขาดส่งได้ สอง ครั้งในระยะในระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนเท่านั้น และฝากให้ครบ ยี่สิบสี่ ครั้ง โดยลูกค้าสามารถฝากเงินงวดสุดท้ายได้จนถึงวันที่ก่อนครบกำหนดการฝาก หนึ่ง วัน และไม่สามารถนำเงินฝากหลังจากวันที่ครบกำหนด สอง ปีหรือ ยี่สิบสี่ เดือนได้ กรณีขาดการฝากเงินเกิน สอง ครั้งนะครับ และฝากครบ สอง ปี ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราเงินฝากประจำ สิบสอง เดือน ณ วันเปิดบัญชี และไม่ได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก กรณีขาดฝากเงินเกิน สาม เดือนติดต่อกัน ธนาคารจะยกเลิกข้อตกลงเงินเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ทันที และเมื่อเจ้าของบัญชีมาติดต่อขอถอนเงินฝาก ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้ประเภทเงินฝากประจำออมทรัพย์ เงินฝากออมทรัพย์สูงสุดในอัตราดอกเบี้ยณวันที่ทำการเปิดบัญชี และไม่ได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก เงื่อนไขการฝากถอนโอนนะครับ หรือสิทธิประโยชน์อื่นๆ ฝากครบ ยี่สิบสี่ เดือนตามเงื่อนไขมีสิทธิ์กู้เงินสินสินเคหะได้ในวงเงินไม่เกิน แปดสิบ เท่าของงวดเงินงวดนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำกว่าอัตราทั่วไปร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี ทั้งนี้การอนุมัติสินเชื่อต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคารและแจ้งให้แจ้งสิทธิ์ กู้เงินสินเคหะภายใน หก เดือนนับแต่วันที่ เงินฝากครบกำหนด ยกเว้นค่าธรรมเนียมการฝากถอนเงินข้ามเขตดังนี้ การฝากเข้าบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ การโอนเงินจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เพื่อฝากเข้าบัญชีเงินฝากประจำสะสมทรัพย์โดยมีจำนวนโอนเท่ากับ ยอดเงินฝากรายเดือนเท่านั้น การโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเงินฝากประจำสะสมทรัพย์ เข้าบัญชีคู่โอน ออมทรัพย์กรณีปิดบัญชีเงินฝากสะสมทรัพย์เมื่อครบกำหนด ค่ารักษาบัญชีไม่มีนะครับ การต่ออายุธนาคารจะต่ออายุ ทำการธนาคารจะทำการปิดบัญชีเงินฝาก ประจำสะสมทรัพย์และโอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเข้าบัญชีคู่โอนอัตโนมัติจะไม่มีต่ออายุนะครับ เมื่อครบกำหนด ช่องทางการติดต่อนะครับสาขาและสำนักงานใหญ่เปิดให้บริการจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสาขาในศูนย์การค้าเปิดให้บริการจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งถึง สิบเก้านาฬิกาทั้งนี้เวลาเปิดทำการของสาขาในศูนย์การค้าอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 เปิดให้บริการจันทร์ถึงเสาร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง สิบเก้านาฬิกาเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ข้อควรระวังผ่อนผันให้ขาดฝากได้สองครั้งในระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนและต้องฝากให้ครบ ยี่สิบสี่ ครั้งโดยลูกค้าสามารถฝากเงินงวดสุดท้ายได้จนถึงวันที่ก่อนครบกำหนดฝาก หนึ่ง วันและไม่สามารถนำเงินมาฝากหลังจากวันที่ครบกำหนดฝาก สอง ปีหรือ ยี่สิบสี่ เดือนได้ ต้องฝากเงินจำนวนเท่ากับเปิดบัญชีประจำทุก ประจำเดือน ครั้งละเดือนเดือน เดือนละหนึ่งครั้งเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สอง ปีนะครับ ค่าธรรมเนียมอื่นเป็นไปตามประกาศของธนาคาร ขอขอบคุณข้อมูลจาก จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย